สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาชมในส่วนของตัวหัวเดี่ยวนะครับ เป็นรุ่น 4x4 นะครับ หัวเดี่ยว 4x4 ราคาก็อยู่ที่ 697,000 บาทนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ 170 แรงม้านะครับผม แล้วก็เป็นเกียร์แมนนวล 6 สปีดนะครับ ตัวนี้ โฉมด้านหน้าก็รูปร่างแบบนี้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกไม่มีนะครับผม กระจังหน้าก็เป็นรูปร่างแบบใหม่นะครับ อันนี้หน้าปัดหน้าจอแสดงผลนะครับผม ก็ขนาด 8 นิ้วนะครับ เครื่องยนต์ก็เครื่อง 2,000 เครื่องเล็กเหมือนกัน แต่ว่าก็รีดแรงม้าได้เหมาะสมกับที่เขาออกแบบมานะครับ 170 แรงม้าก็เยอะนะครับ เป็นขับ 4 นะครับ อันนี้ก็เปิดปิดประตูหรือว่าถังน้ำมัน ฝาถังน้ำมันนะครับ ระบบการขับเคลื่อนก็จะโชว์ตรงหน้าปัดให้ดูนะครับ ตรงนี้ <coughs> นะครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอกลางก็ขนาด 10.1 นิ้วนะครับ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับผม หน้าจอก็เท่ากับรุ่นพวก 4 ประตูนะครับ นี่นะครับ ก็โชว์รูปร่างสัญลักษณ์ให้ดูนะครับ พวงมาลัยก็ยังคงเป็นพวงมาลัยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบผ่อนแรงให้อยู่นะครับผมตรงนี้ นี่นะครับ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมท1ดอกนะครับ แล้วก็กุญแจธรรมดา1ดอก นี่ภายในครับ เบรกมือนะครับ เบาะผ้านะครับผมตรงนี้ ภายในสีดำก็ดูดีนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ด้านข้างประตูนะครับ อันนี้ล้อก็เป็นขนาด 16 นะครับ เป็นล้อกระทะนะครับ ขอบ 16 แล้วก็แน่นอนครับ กระบะท้ายนี่บรรทุกได้เยอะนะครับ แล้วก็ใส่ของได้ชิ้นใหญ่ขึ้น พวกไม้พาเลทนี่ใส่ได้เลยนะครับ กันชนท้ายไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนทั่วไปนะครับ แล้วก็บันไดข้างไม่มี นี่ล้อนะครับ ยางบิสโตนนะครับ ขนาด 16 นิ้วนะครับ เป็นล้อกระทะ ถังน้ำมันก็ยังคงเป็นขนาด 80 ลิตร นะครับ อันนี้ด้านท้ายครับ ฝาท้ายจะมีสัญลักษณ์ 4x4 อยู่นะครับ ล้ออะไรมีนะครับ ด้านหลังก็เป็น รูปแบบใหม่เป็นปั๊ม นะครับ เป็นแบบปั๊มนูน เน้นใช้งานเลยครับตัวนี้ราคา เหมาะสมมากนะครับ แค่พวงมาลัยก็คุ้มแล้วครับ พวงมาลัยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบผ่อนแรงนะครับ ไปใช้งานหนักๆแต่พวงมาลัยเบาหวิวนี่ก็คุ้มแล้วครับ ราคาอยู่ที่ 697,000 บาทนี่ขับ 4 ด้วยครับ นี่นะครับ รถตัวจริงนะครับตัวนี้อยู่ลานสต็อกของสุขุมวิท 62 นะครับ ใครหารถใช้งานนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ทางเรายินดีรับใช้บริการนะครับ อยากได้แบบไหน อาชีพ ค้าขายทั่วไปก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ อยากได้ดอกเบี้ยกลางๆนะครับ ดอกเบี้ยถูกคงไม่มีครับ ถูกเลยไม่มี แต่กลางๆมีนะครับ หรืออยากใช้เงินออกรถน้อยก็ยอมสู้ดอกเบี้ยหน่อยก็มีครับ ก็ แจ้งความต้องการมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ตัว หัวเดี่ยว 4x4 Ford Ranger ตัว Next Gen นะครับ ตัวโฉมใหม่ราคา 697,000 บาทนะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อใต้คลิปมานะครับ